ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Kingdom Hearts ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้หลังจากการสอบ Mark of Mastery ริคุเลื่อนขั้นเป็น Keyblade Master และออกทำภารกิจกับมิกกี้ในการตามหาพรรคพวกเพิ่มเพื่อสู้กับ 13 ความมืดของเซฮานอส ขณะที่โซล่าสอบตกและต้องตามหาพลังที่หายไปของตัวเองกลับมา แต่หลังจากกลับมาเจอกันกับกลุ่มของลิคุและรู้ว่าพวกเขาตามหาอควาอยู่ กลุ่มของโซล่าก็เดินทางไปที่ทไวไลท์ทาวน์เพื่อตามหาหัวใจของล็อกซัสเช่นกัน ซึ่งแอนเซมกับเซมนัสก็บอกว่าทางเดียวที่จะแยกโซล่ากับล็อกซัสออกจากกันได้ คือโซล่าต้องยอมกลายเป็น Heartless อีกครั้งหนึ่ง ด้านลิคุกับมิกกี้ก็สืบเรื่องของอควาจนมาถึงจุดที่เธอสู้กับเทล่าเป็นครั้งสุดท้าย แต่เทล่าที่อควาช่วยไว้เป็นร่างที่ถูกเซฮานอสควบคุม หลังจากนั้นแอนเซมเดอะไวส์ก็รับเซฮานอสคนนี้เข้ามาในทีมวิจัย แต่เขากลับหักหลังและแยกออกเป็น2ตัวตน นั่นก็คือแอนเซมที่เป็น Heartless เขาย้อนเวลากลับไปให้คำแนะนำตัวเองในอดีต และยังพยายามยึดร่างของลิคุอีกด้วย กับเซมนัสที่เป็น Nobody เขาก่อตั้งกลุ่ม Organization 13 ขึ้นมาเพื่อหาภาชนะทั้ง 13 สำหรับหัวใจของเซฮานอส และถึงแม้กลุ่ม Organization 13 จะถูกทำลายไปแล้ว แต่เซฮานอสในวัยเด็กที่ได้รับคำแนะนำจากแอนเซมก็ยังเดินทางข้ามเวลาไปตามหา 13 ภาชนะด้วยตัวเองอยู่ดีทำให้เกิด Organization 13 ขึ้นมาอีกครั้ง แต่เพราะแอนเซมกับเซมนัสเกิดจากร่างแยกของเทล่าทำให้ตอนนี้ก็คงนับได้ว่า Organization 13 ยังเป็นฝ่ายที่ครอบครองร่างกายของเทล่าอยู่ ขณะเดียวกันกลุ่มของโซล่าก็มาจนถึงโลกของ Toy Story และช่วยกลุ่มของวูดดี้จัดการกับ Heartless ซึ่งเล็กซ์กับแฮมเข้าใจว่าที่โซล่าเก่งเพราะเขาเป็นของเล่นตัวละครโยโซล่าจากเกม Volume Lex ที่กำลังดัง ในโลกของ Toy Story เกิดเรื่องผิดปกติขึ้น วันหนึ่งพวกเขาตื่นขึ้นมาของเล่นหลายชิ้นหายไปเลเซอร์ของบัสกลายเป็นเลเซอร์จริงๆและไม่มีใครเห็นแม่มอลลี่หรือแอนดี้อีกเลย เบาะแสเดียวที่มีตอนนี้คือนอกจาก Heartless จะปรากฏตัวแล้วยังมีชายในชุดคลุมสีดำมากับพวกมันด้วย และที่สุดท้ายที่มีคนเห็นชายในชุดคลุมสีดำก็คือห้าง Galaxy Toys โซละและทุกคนเลยไปที่นั่นแม้ว่าบัสจะยังไม่ค่อยไว้ใจโซละ โดนัลและกูฟี่ที่เพิ่งมาใหม่ก็ตาม พวกเขาได้เจอกับเซฮานอสเด็กและต้องสู้กับ Heartless ทันทีที่มาถึง เซฮานอสอธิบายว่าตัวเองกำลังตามหาความมืดที่หายไปเลยสร้างโลก Toy Story ขึ้นมาอีกใบเพื่อแยกหัวใจของผู้คนออกจากกันทำให้อ่อนแอลงโซลาเข้าใจเรื่องนี้แต่บาสที่มองว่าโซลาเป็นแค่ตัวละครในเกมมองว่าโซลายังติดอยู่กับเนื้อเรื่องที่ผู้สร้างเขียนเอาไว้เหมือนกับที่บาสเคยเป็น โซล่ายังไม่เข้าใจว่าการแบ่งโลกมันทำไม่ได้ในความเป็นจริง ถึงวูดดี้จะเห็นด้วยกับโซล่าแต่บัสก็ออกความเห็นว่าพวกเขาควรจะแยกกับกลุ่มของโซล่าที่เป็นคนแปลกหน้า แล้วกลับไปรอแอนดี้ที่บ้านได้แล้ว แต่ของเล่นทหารก็มารายงานว่าของเล่นตัวอื่นๆที่มาด้วยกันหายไป ครั้งสุดท้ายที่เห็นเล็กซ์เขาอยู่ที่ชั้น 2 วูดดี้เลยขอให้บัสมาช่วยกันตามหา ซึ่งเขาก็ตกลงจะช่วย แต่จะช่วยถึงแค่ตอนตามหาทุกคนเจอเท่านั้น หลังจากวิ่งวนเข้าออกอยู่หลายร้าน พวกเขาก็ช่วยเพื่อนๆกลับมาได้ทีละคน จนมาถึงร้านเกมทำให้โซละได้เห็นโยโซละตัวละครในเกมวอลลุ่มเล็กซ์ที่ของเล่นชิ้นอื่นๆเข้าใจผิดว่าเป็นเขา ซึ่งกูฟี่คิดว่าโยโซละดูเหมือนลิคุมากกว่า แต่เซฮานอสก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีก และใช้ฮาร์ดเลสครอบงำบัส ส่วนโซละถูกโยนเข้าไปในวิดีโอเกม กว่าจะออกมาได้บัสก็หายเข้ามิติมืดไปซะแล้ว ทีมของโซลาและวูดดี้เลยตรงไปที่ประตูสีดำที่หน่วยทหารหาเจอ และตามบัสเข้าไปในมิติมืด เซฮานอสบอกว่าเหตุผลที่บัสโดนความมืดครอบงำได้ง่าย เพราะเขาเสียแอนดี้ที่รักเขาที่สุดไป พอได้ยินแบบนั้นวูดดี้ก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆของเล่นทุกชิ้นจะต้องถูกความมืดครอบงำเพราะไม่มีแอนดี้อยู่ด้วย แต่โซลาบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เพราะไม่ว่าแอนดี้จะอยู่ที่ไหน หัวใจของพวกเขาก็ยังอยู่ด้วยกัน เหมือนที่ตอนนี้หัวใจของเพื่อนๆทุกคนก็ยังคงอยู่กับโซลา หลังจากช่วยวูดดี้และบาสสู้กับฮาร์ดเลสที่เซฮานอสทิ้งเอาไว้ ก็ถึงเวลาที่กลุ่มของโซลาจะออกเดินทางต่อ ถึงแม้จะอยากช่วยให้ทุกคนได้กลับไปอยู่โลกใบเดียวกันกับแอนดี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แย่หน่อยที่พวกเขายังต้องติดอยู่ที่นี่อีกสักพัก แต่หัวใจของแอนดี้จะอยู่กับพวกเขา และหัวใจของพวกเขาก็จะอยู่กับโซลาด้วยเช่นกัน แล้วทั้งสองกลุ่มก็บอกลากันและกัน ซึ่งบาสก็ขอโทษที่ก่อนหน้านี้เขาทำตัวไม่ดีด้วย หลังจากออกมาโซลายังกังวลเรื่องของล็อกซัส หัวใจของล็อกซัสติดอยู่ในหัวใจของเขา และถึงจะช่วยออกมาได้ล็อกซัสก็ยังไม่มีร่างกายอยู่ดี แต่กูฟี่เชื่อว่าอีเอนโซต้องหาทางออกได้แน่ โซลาเลยโทรไปหา แต่คนที่รับสายกลับกลายเป็นมิกกี้แทน เพราะเขากับลิคุอยู่ที่นั่นพอดี หลังจากโซลาถามทุกคนก็นิ่งกันไปพักหนึ่ง แต่ลิคุก็คิดเรื่องของเลปิก้าขึ้นมาได้ แต่โซลาจำเรื่องที่เกิดขึ้นในปราสาทออบลิเวียนไม่ได้เลย ลิคุเลยเล่าให้ฟังใหม่ว่า Organization 13 รุ่นก่อนเคยสร้างสิ่งที่เรียกว่าเลปิก้าขึ้นมา เป็นร่างกายเปล่าสำหรับใส่หัวใจลงไป พอใส่หัวใจลงไปแล้วเลปิก้าก็จะมีชีวิต ดูเหมือนมนุษย์จนแยกไม่ออก โดยที่เลปิก้าจะมีลักษณะภายนอกตามหัวใจที่ใส่ลงไป มิกกี้เลยจะไปคุยเรื่องนี้กับอีเอนโซให้ และพวกเขาก็พูดถึงเรื่องที่ Organization 13 กับ Maleficent ตามหากล่องสีดำขึ้นมา หลังจากแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน มิกกี้ก็ฝากโซล่าเดินทางต่อ และหาเบาะแสของเทล่าไปพลางๆด้วย ส่วนพวกเขาจะจัดการเรื่องร่างกายของล็อกซัสกับนามิเน่ให้เอง หลังจากนั้นโซลาก็มาที่โลกของแทงเกิลซึ่งจะเหมือนกับในภาพยนตร์แทบทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นว่ามีฮาร์ดเลสโผล่มาเป็นพักๆ ซึ่งมาลูเชียอธิบายว่าพวกเขาเก็บลาพันเซลไว้เป็นตัวสำรองของแสงทั้ง 7 เขาเลยช่วยมาเธอร์กอเทลขังเธอเอาไว้บนหอคอยเผื่อจำเป็นต้องใช้ แต่สุดท้ายกลุ่มของโซลาก็ช่วยลาพันเซลได้สำเร็จทำให้เธอกลับมาเป็นเจ้าหญิงได้เหมือนเดิมตามเนื้อเรื่อง ส่วนมาเลฟิเซนส์กับพีทก็ยังตามหากล่องสีดำต่อไปแต่ยังไม่เจอ ด้านมิกกี้ที่มาคุยกับอีเอนโซก็เจอปัญหาเหมือนกัน เพราะคนที่รู้เรื่องเรปิก้าจริงๆ ไม่ใช่อีเอนโซแต่เป็นเว็กเซน และเว็กเซนก็หนีไปแล้ว ข้อมูลที่ทิ้งเอาไว้ก็มีแต่ช่วงก่อนที่จะทำงานสำเร็จทั้งนั้น ซึ่งตอนนี้เว็กเซนเป็นมนุษย์ธรรมดา เขาเลยไม่สามารถข้ามไปโลกอื่น หรือเข้ามิติมืดได้ แต่มิกกี้คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่คนของ Organization 13 อาจพาเว็กเซนหนีไป เพราะ Organization 13 ก็ได้ประโยชน์จากการสร้างเรปิก้าเหมือนกัน เพราะเขาต้องเติมคนให้เต็ม ซึ่งในฉากต่อไปจะเฉลยว่าเว็กเซนกลับมาเข้าร่วมกับ Organization 13 จริงๆ ตามที่คาดเอาไว้ เขากลับมาเพื่อวิจัยเรปิก้าต่อให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งจะคล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์คลั่งที่อยากเล่นบทพระเจ้าโดยการสร้างชีวิต ซึ่งตอนนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่เขาสนใจ หลังจากนั้นกลุ่มของโซละจะมาถึงโลกของ Monster Inc. ซึ่งจะเป็นเรื่องของการหาทางพาบูกลับไปโลกมนุษย์ และได้เจอกับเวนิตัสที่มาตามหาแลนเดล เพราะเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่สร้างความกลัวและเสียงกรีดร้อง เขามีหัวใจที่ดำมืด แต่พอได้เจอกับโซละเวนิตัสก็พยายามชิงหัวใจของเวนตัสที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของเขากลับมาทำให้โซละได้รู้ว่านอกจากในหัวใจของเขาจะมีล็อกซัสอยู่ ในใจของเขายังมีหัวใจของเวนตัสที่ผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กอีกด้วย ดีที่ซูลี่ช่วยพวกเขาไว้ได้ด้วยการจับเวนิตัสโยนเข้าประตูซ้อนประตูไปหลายครั้งก่อนจะทำลายประตูทิ้ง หลังจากนั้นพวกเขาก็ส่งบูกลับบ้านได้สำเร็จ กลุ่มของโซละเลยบอกลากลุ่มของซูลี่และเดินทางกันต่อ หลังจากกลับมาถึงยาน โซละก็ร้อนใจอยากจะเข้ามิติมืดไปช่วยอควาทั้งที่ยังไม่มีพลัง Power of Waking แต่เขาก็ไม่รู้วิธีเข้าไปอยู่ดี ตอนนี้ฝั่งโซละน่าจะมีแค่ลิคุกับมิกกี้ที่ทำได้ แต่อีเอนโซก็โทรเข้ามา บอกว่าเขาเจอข้อมูลของเลปิก้าที่น่าจะมีประโยชน์ และยังเจอข้อมูลของแอนเซมเดอะไวส์ที่บอกไว้ว่าเขาเจอหัวใจ 3 ดวงในหัวใจของโซละหัวใจทั้ง 3กำลังค่อยๆหลอมรวมกับหัวใจของเขา รวมถึงความทรงจำด้วย แต่แอนเซมยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะแยกหัวใจเหล่านั้นออกจากกัน และจัดเรียงความทรงจำให้ถูกต้อง หากสามารถรวมหัวใจและความทรงจำที่ถูกต้องเข้ากับร่างกายที่เหมาะสมได้ ทั้ง 3 คนนั้นก็จะกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กลุ่มของโซละรู้แค่ว่า หัวใจดวงหนึ่งเป็นของล็อกซัส อีกหัวใจหนึ่งเป็นของเวนตัส แต่ไม่รู้เลยว่าหัวใจอีกดวงหนึ่งเป็นของใคร
Certainly. Take care.
Three different hats.
One of them's Roxas. The other one must be Ventus.
You didn't believe what Vanessa said.
Well, it's kinda all we got to go on.
Sora, do you know who the third one might be?
Uh-uh.
Guess I can't out.
Hey, that's not related. <laughs> Donald.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystone.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ